แล้วก็อีกเรื่องที่ประกาศช่วงบ่ายเมื่อวานที่ก็ เรียกว่าก้าวไกลเขาก็ประกาศจุดยืนชัดเจนแหละเขามีการประชุมสสพรรคนะครับว่าจะยังไงต่อก่อนที่จะไปประชุมร่วม8พรรคในวันนี้ก็จะเป็นมติพรรคให้ชัดเจนก่อนสรุปก็ออกมาสั้นๆเลยก็คือ ด้วยแคมเปญที่เขาพูดมาตั้งแต่ตอนหาเสียงก็คือว่ามีลุงไม่มีเราใช่ไหม
ครับ
งั้นเขาก็เลยยืนยันว่า2พรรคที่เขาไม่สามารถจะร่วม ที่จะจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าร่วมงานกันได้ก็จะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐซึ่งก็ถ้ามี2พรรคนี้มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลจะเป็นคนถอยออกมา
อืม
นะครับนี่ก็เป็นมติพรรคที่ออกมาค่อนข้างชัดตอนนี้เขาก็เลย โยนเผือกร้อนกลับไปที่เพื่อไทยอีกรอบนึงว่าเพื่อไทยต้องตัดสินใจว่าพรรคไหนที่มีอุดมการณ์หรือว่าแนวทางนโยบายการทำงาน ไปกับพรรคเพื่อไทยได้ให้เพื่อไทยเป็นคนเลือกเลย
อืม
อันนี้ก็รอดูว่าวันนี้ประชุม8พรรคก็จะเป็นยังไงซึ่งก็ในเรื่องการเมืองก็ยังต้องจับตาอย่างค่อนข้างใกล้ชิดนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับมีคำถามเยอะเลยครับวันนี้พี่มนต์มีถามว่าจีนกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเช้านี้บาบาเล่นได้ไหมครับ
จริงๆบาบาก็ถ้าจำได้เมื่อวานพี่วัดพูดเรื่อง DR DRX ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็อาลีบาบานี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่พี่วัดแนะนำให้ซื้อได้เลย
ครับ อืม
ตอนนี้ก็เชื่อว่าทุกอย่างน่าจะยังดีแล้วก็แน่นอนคือ ESU เราพูดเสมอว่าด้วยความที่เศรษฐกิจช่วงครึ่งปีแรกเขาของจีนไม่ค่อยดีเนี่ยรัฐบาลเองเขามีการลดดอกเบี้ยมาละ step หนึ่งก็เป็นการกระตุ้นละอีก step ต่อไปก็คงมีมาตรการที่จะช่วยเหลือเศรษฐกิจของจีนให้มันดีขึ้นนั้นครึ่งปีหลังเราเชื่อว่าเศรษฐกิจจีนน่าจะปรับตัวไปในทางบวกนะครับนี่ก็เลยยังเรียกว่าเป็นประเทศที่น่าจะลงทุนได้ในครึ่งปีหลังแน่นอนครับ
ครับ อืม ก็กระจายความเสี่ยงออกจากประเทศไทยได้ถ้าสนใจตลาดจีนนะครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มีการเบิกจ่ายงบประมาณปี67มีโอกาสเลื่อนไปอีกไหมครับถ้ารัฐบาลล่าช้าแล้วจะกระทบ GDP แค่ไหน
กำลังจะพูดต่อไปเลยพอดีเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถผ่านงบประมาณปี67ซึ่งจริงงบประมาณปี67เนี่ยจะต้องเริ่มใช้คือ1ตุลาปีนี้นะครับ
ครับ
ปีงบประมาณรัฐบาลก็จะเป็นตุลาถึงกันยานะครับของทุกปีถ้าสมมติรัฐบาลแน่นอนคือ แม้กระทั่งตั้งได้วันนี้นะครับภายในกรกฎาคมก็ตามเนี่ยกว่าที่จะดูร่างงบประมาณกว่าที่จะผ่านสภากว่าที่ประชุมกันเสร็จเนี่ยโดยปกติน่าใช้เวลาประมาณสัก 2-3 เดือนขึ้นไป อันเนี้ยถ้าสมมติจะตั้งวันนี้ก็ตามเนี่ย1ตุลาไงก็ไม่ทันอยู่แล้ว ถ้ามีการดีเลย์ออกไปเนี่ยซึ่งตอนนี้ทุกคนมองว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ช่วงประมาณสิงหากันยานั่นก็หมายถึงว่างบประมาณเนี่ยน่าจะมีการใช้ได้จริงเนี่ยช่วงประมาณปลายปีนะครับอันนี้คือเป็นซีนารีโอที่ ปัจจุบันที่ว่าถ้าจัดตั้งได้นะก็น่าจะสามารถใช้ได้ช่วงปลายปีแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เนี่ย ถ้ามีการ delay เพราะตอนนี้มันก็ยังมีข่าวใช่ไหมครับเรื่องที่ว่า จะรอ10เดือนหรือเปล่าแบบเหมือนกับว่ายื้อกันไปเรื่อยๆแล้วค่อยจัดตั้งรัฐบาลหรืออะไรแบบนี้ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่นะครับ ถ้าสมมุติเราก็เลยมาดูมาได้คุยกับทาง YES-U เนี่ยมาดูว่าไอ้ผลกระทบ GDP เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างก็ต้องยอมรับว่าการจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าเนี่ยมันมีผลกระทบกับ GDP ค่อนข้างชัดเจน ปัจจุบันนะครับเราคาด GDP ของประเทศไทยปีนี้เนี่ยอยู่ที่ 3.3% นะครับอันนี้เป็นเคส base case ก็คือว่างบประมาณปกติ
อือฮึ
ไม่มีการล่าช้า ถ้าสมมติมีการเลื่อนไปทุก3เดือนเนี่ยจะมีผลกระทบกับ GDP คือจะลดลงไปประมาณ 0.2%
ครับ ถ้า10เดือนก็ประมาณ 0.6 0.7 ประมาณนี้
ใช่ก็ประมาณสัก 0.6 0.8 ประมาณนี้
ครับ
ปี10เดือนก็นั้นเนี่ยสิ่งที่ เป็นความกังวลคือ 0.2 เนี่ยอาจจะ คร่าวๆนะครับซึ่งมีโอกาสที่มันจะมากกว่านี้ได้เหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่ไบบอกมันมี component หลายอย่าง
ครับ
อย่างโดยตัวที่มันจะแย่เลยก็คือเรื่องของ government spending ค่าใช้จ่ายภาครัฐถ้าสมมุติว่างบประมาณไม่ออกค่าใช้จ่ายภาครัฐถูก delay ไปเนี่ย ไอ้นี้เป็นตัวใหญ่มันอาจจะกระทบมากกว่าที่คาดก็ได้เพราะตอนนี้คือเราก็ยังไม่รู้ว่าโครงการไหนมันจะผ่าน
เหมือนเป็นลูกโซ่ใช่ไหมครับพอ
ใช่
ไม่มีงบลงทุนก็จ้างงานน้อยลงแล้วมันก็
ใช่
คอนซูมน้อยลงอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วเงินในระบบก็จะน้อยลงอะไรแบบนี้มันก็อาจจะมีผลกระทบที่มากกว่า 0.2 นะครับรวมถึงอีก
ครับ
component หนึ่งก็คือเรื่องท่องเที่ยวก็คือเหมือนกับที่เป็นรายได้ที่เข้ารัฐเนี่ยเข้าประเทศเนี่ยท่องเที่ยวก็เป็นตัวหนึ่งที่ว่า มันเป็นตัวที่บวก ที่เราคาดว่าจะดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ถ้าสมมติในเรื่องของการ จัดตั้งรัฐบาล delay ออกไปเนี่ยแล้วก็หรือว่าการจัดตั้งรัฐบาลผิดเพี้ยนจากมติประชาชนก็คือเหมือนกับ ไปจับขั้วเดิมเนี่ยที่เรากลัวกันคือมีม็อบ
ครับ
ก็ทำให้ท่องเที่ยวภาพรวมนี่น่าจะ ดูแย่ลงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องจับตาไว้นั้นความหมายก็คือ 3.3% ที่ทำเนี่ยมันมีโอกาส downside อยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าก็ จะเรียกว่าเป็นการโชคดีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่าด้วยเป็นทิสโก้เนี่ยเราก็ค่อนข้าง conservative ก็คือเราปรับ ตัว GDP เนี่ยเราเรียกว่าไม่ได้บู๊ไปเยอะเราไม่ได้แบบ
ครับ
ทำให้มันสูงๆไว้แล้วก็ค่อนข้าง conservative ทำให้พวกที่จะเกิดพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีการ offset ด้วยความ conservative ของเราเพราะฉะนั้น 3.3% ยังมีโอกาสที่จะเกิดอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าความเสี่ยงพวกนี้ที่เล่าไปเนี่ยมันมีอยู่นะครับก็ทำให้ภาพรวมของ GDP ประเทศไทยในปีนี้อาจจะไม่ได้ เติบโตอย่างที่คาดก็มีโอกาสค่อนข้างสูง
ครับคุณแคสเปอร์ถามเข้ามาครับผมอยากจะถามมุมมองว่าพี่มนต์เหมือนมองเหมือนพี่วิวัฒน์ไหมนะครับว่าทุนหุ้นทั่วโลกน่าจะลงครับ
ช่วงไหนครับ <laughs> น่าจะเป็นช่วงหมายถึงช่วงครึ่งปีหลังไหม
ใช่ใช่อาจจะ
ก็มองในเชิงเดียวกันเพราะว่าต้องยอมรับคือ ช่วงที่ เฟดเนี่ยจะมีการหยุดหรือว่าปรับดอกเบี้ยลงเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจสหรัฐจะมีปัญหา ก็แปลว่าเรามอง TSU หรือว่าเราเนี่ยพูดกันตลอดว่าช่วงครั้งสองครั้งเนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของเฟด แล้วก็ภายในปีนี้อาจจะเป็นช่วงแค่ว่าประคองเรทไว้เหมือนเดิมหรืออาจจะมีการปรับลงในช่วงปลายปีนะครับ พวกนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณทั้งหมดว่าทุกอย่างมันพีคไปละ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาของสหรัฐออกมาแล้วมันแย่ลงในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยซึ่งเราก็มองเป็นอย่างนั้นกันนะแล้วถ้าเกิดมีการปรับดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดเลยแบบนี้นั่นหมายถึงเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มชะลอลงแล้วก็เราก็คงต้องพูดว่า หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าถ้าเศรษฐกิจสหรัฐอยู่ในภาวะขาลงมันกระทบทั่วโลกอยู่แล้วล่ะ แต่ประเทศไทยก็น่าจะเป็นประเทศหนึ่งที่ โดนกระทบตรงนี้ด้วยและนะครับ เมื่อ เซนติเมนต์การลงทุนของตลาดหุ้นสหรัฐมันแย่ลง
ครับ
บรรยากาศการลงทุนทั่วโลกก็คงจะไม่ค่อยดี
อืม
วันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเซ็ตมันอาจจะเป็นช่วงแบบ
แต่
sideway down อยู่นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องปัจจัยภายใน แต่พอสมมติเราตั้งรัฐบาลได้เรียบร้อยช่วงไตรมาส 3ใช่ไหมครับแล้วเกิดเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยลงมาในช่วงไตรมาส 4สมมตินะแน่นอนเราก็คงทานตรงนี้ไม่ได้
อืม
แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ ตลาดเราก็ยังต้องพึ่งเงินทุนต่างชาติในระดับหนึ่งถ้าเศรษฐกิจไม่ดีก็กังวลว่าเขาอาจจะต้องดึงเงินกลับเพื่อไปประคอง
ครับ
ธุรกิจของเขาหรือทำอะไรในส่วนในประเทศของเขาก็มีโอกาสที่เขาอาจจะขายต่อเนื่องได้อีกก็ตลาดก็อาจจะไม่ค่อยดี
อืม ครับแต่แปลว่าในทุกสภาวะเศรษฐกิจนะครับมันจะมี asset class ที่อาจจะ perform ได้ดีนะครับ
ใช่ครับ
อย่างเช่นกรณีถ้าดอกเบี้ยมันลงใช่ไหมครับถ้าสมมติหุ้นลงอะไรแบบนี้ก็จะมีอย่าง พวกพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับผมซึ่งก็จะมีกองทุนรวมด้วยนะครับซื้อผ่านตัวของ
ใช่ครับ
Streaming Fund Plus กับบล. Tisco เราได้นะครับจะเป็นกองอย่าง TUS Bond นะครับก็ถ้าเกิด ดอกเบี้ยเขาลงเนี่ยราคาตราสารหนี้มันก็จะขึ้นนะครับก็อาจจะ outperform ตลาดได้นะครับอะไรแบบนี้
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็พันธบัตรสหรัฐก็เรียกว่าเรทก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับแล้วก็
ครับก็เหมือนเป็นการล็อกอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงไปด้วย
ใช่ ใช่ครับก็นั้นในทุกสภาวะมันก็จะมีโอกาสในการลงทุนอยู่ก็ จับตาตรงนี้แล้วก็ฟังรายการเรานะครับเราจะมาคอยแนะนำให้นะครับ
ครับ
โอเค